เช้านี้กินกับอะไรน้ำใจ
กินกับ ข้าว ข้าวห่อสาหร่ายค่ะ แล้วก็ไข่ดาว แล้วก็แตงกวาค่ะ
ฝีมือคุณแม่อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อาหารเช้าสำคัญเยอะไหมตอนเช้าลูก
สำคัญค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันจะทำให้เรา เออแบบ ยังไงอะ บางคนถ้าไม่กินอาหารเช้าก็จะแบบความจำแบบไม่ค่อยดีอะค่ะ ก็จะเบลอๆอะไรประมาณนี้
เหรอคะ
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นมื้อเช้าที่สำคัญนะคะ วันนี้คุณแม่เตรียมไข่ดาว ข้าวห่อสาหร่ายให้ลูกนะคะ แล้วก็มีแตงกวานะคะ แล้วก็มีนมโฟร์โมสต์ค่ะ โอเมก้านะคะ
อืม ไปก่อนนะคะ ต้องไปโรงเรียนแล้วค่ะ
อย่าลืมทานข้าวเช้าทุกเช้าเนาะ
นาฬิกาเอียงๆยังไงไม่รู้อะค่ะ